ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เรา ดึงรูปไอคอนมาตรฐานนะครับมาจาก Microsoft Office อี พี นี้จะมาแสดงให้ดูนะครับว่าถ้าเราต้องการนำไฟล์รูปของเราเองมาทำเป็นรูปไอคอนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นผมก็ก๊อปโค้ดจากอันเก่านะครับในเรื่องของคุณสมบัติ button Copy มาแล้วผมก็ มาขึ้น Record ใหม่จะได้ดูเป็นเรื่องๆไป อันนี้ผมก็จะสร้างเราจะใช้ฟังก์ชันชื่อ get image โอเค ก็ตั้งหัวข้อว่าชื่อ get image แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ในช่อง ribbon เอ็กซ์ เอ็ม แอล แล้วก็ paste code อันเดิมกลับมา จากนั้นก็ หัวข้อ button นะครับ ตอนนี้เรามี สอง ปุ่ม ก็จะสร้างอีกปุ่มหนึ่งขึ้นมา ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้เรียกรูปที่เราสร้างขึ้นมาเองหรือมีอยู่ในเครื่อง โอเค เราก็สามารถสร้างปุ่มใหม่ขึ้นมาด้วยวิธีเดิมนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง button เหมือนเดิม แล้วก็กำหนด ไอ ดี นะครับ ว่าจะให้เป็นชื่ออะไร อย่างในนี้เนี่ย สมมติผมมีรูป อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Icon นะครับ เป็นรูปตัวนี้ตัวกูเดธามะ เป็นไข่ขี้เกียจอย่างนี้นะครับ ผมจะเอาตัวรูปนี้ซึ่งเป็นจุด GIF นะครับ มาทำเป็น ไอคอนแทนรูปที่มีอยู่ใน Microsoft เอง อ่ะ อย่างนี้ผมก็จะตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับสำหรับ ไอ ดี ที่เราจะใช้อ้างอิง แล้วก็ใช้ชื่อว่า กูเด ธรรมะ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ออกมาจาก Double Quote วรรคก็ใส่ Label ได้เหมือนเดิมนะครับ Label จะให้ชื่อว่าอะไร อันนี้ผมให้ชื่อว่า ไข่ ขี้เกียจแล้วกันนะครับ พอดีด้วยฟอนต์นะครับ ตัววรรณยุกต์ที่มีถึง สาม ชั้นนะครับ มันจะไม่แสดง แต่จริงๆ ผมผิดลงไปแล้วนะครับว่าขี้เกียจ จากนั้นมีเรื่องอะไรอีกก็ออกมาจาก Double Quote มีเรื่องของอ่าผมจะกำหนด ไซส์ด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดๆ เท่ากับ Double Quote Double Quote แล้วก็เข้าไปใน Double Quote Large โอเค จากนั้นก็ออกมาจาก Double Quote แล้วก็ slash จบคำสั่ง แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้กำหนดเลยว่าจะให้มันดึงรูปจาก โฟลเดอร์ที่ชื่อ Icon แล้วข้างในไฟล์ที่ชื่อ gudetama dot gif นะครับ อันดับแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการเขียนฟังก์ชัน วี บี เอ ก่อน โดยผมก็จะปิดฟอร์มลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Create เลือกที่ Model จากนั้นอย่างแรกที่ต้องทำก่อนเลยก็คือเข้าไปที่ Tools กำหนดเรื่องของ Reference ให้เพิ่ม Reference ชื่อนะครับ Microsoft Office สิบหกจุดศูนย์ นี่แล้วแต่เวอร์ชัน Access ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ว่าเป็นเวอร์ชันไหนอย่างของผมเป็น สองพันสิบเก้า มันจะใช้รหัสว่า สิบหกจุดศูนย์ นะครับ ถ้า สองพันสิบเจ็ด ก็อาจจะเป็น สิบห้าจุดศูนย์ อันนี้จะขึ้นอยู่กับเวอร์ชันที่เราใช้งาน แล้วก็ Object Library นะครับ ตัวนี้ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปแล้วก็โอเค จากนั้นเราก็จะมาสร้างฟังก์ชันกันนะครับ โดยจะให้เป็น public sub ให้ชื่อว่า my icon จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้ต้องเอาไว้อ้างอิง เวลาจะเรียกในภาษา เอ็ก เอ็ม แอล ด้วยนะครับ อย่างผมใช้ชื่อฟังก์ชันว่า my icon ก็ต้องไปเรียกใน เอ็ก เอ็ม แอล ว่า my icon นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บกำหนดชื่อพารามิเตอร์นะครับว่า control as i ribbon control นะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ comma วรรค by ref image นะครับ image คือตัวแปรที่สามารถรับค่าอะไรมา แล้วก็สามารถส่งค่าตัวแปรนั้นกลับไปได้ enter นะครับ จากนั้นก็เขียน select case นะครับ ที่ control dot id ตัวนี้ enter แล้วก็ end select โอเค ใน select เราจะสร้างเคสขึ้นมาก็คือชื่อตัว ไอ ดี ที่เมื่อกี้เราตั้งขึ้นมานะครับ ก็คือ กูเดธามะ เราก็กำหนดนะครับ เคส ถ้าเป็นชื่อ กูเดธามะ enter แล้วก็ tab กำหนดให้ set image เท่ากับก็คือตัว parameter ตัวนี้นะครับ image คราวนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน load picture วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปในวงเล็บ แล้วก็ทำการใส่ path ที่อยู่ของไฟล์รูปภาพนะครับ ในนี้จะอยู่ที่ desktop ในเครื่องผมนะครับ แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ Icon แล้วถึงจะเข้าไปในไฟล์ชื่อ gudetama dot gif นี่นะครับ แนะนำนะครับว่าถ้าสมมติเราจะอ้าง path ที่อยู่รูปภาพอย่างนี้เนี่ย เราจะให้ไฟล์ภาพอยู่ใน path เดียวกันกับตัวไฟล์โปรแกรม Access เลยนะครับ อย่างในที่นี้ที่ผมสร้างไฟล์ Access อยู่นี่ก็จะอยู่ใน Desktop เหมือนกัน ชื่อ ribbon dot accdb นี่ครับ ผมก็จะนำไฟล์ภาพหรือจะสร้างโฟลเดอร์ด้วยก็ได้ หรือจะไม่สร้างก็ได้จะให้อยู่ข้างนอกอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมสร้างเพื่อจะได้แยกแยะถูกนะครับว่าอันนี้เป็นโฟลเดอร์ของ Icon อะไรประมาณนี้นะครับ จะให้นำมาไว้ในที่เดียวกันจะง่ายกว่านะครับ โดยถ้าหากเราไว้ในที่เดียวกัน แล้วนะครับ เราสามารถจะใช้ฟังก์ชันอย่างนี้นะครับ current project dot path enter เพื่อที่จะให้ฟังก์ชันนี้ return path ที่แท้จริงนะครับ ที่ตัวไฟล์ปัจจุบันของ Access ของเราอยู่นะครับ จะเป็นในลักษณะของ Dynamic นะครับ คือไม่ว่าเราจะย้ายไฟล์ Access ตัวที่เราทำอยู่นี่ไปใน path ไหน เวลาเราใช้ฟังก์ชันนี้ มันก็จะ return path นั้นนะครับ กลับมาให้เราโดยจะตามที่อยู่ไฟล์ที่เราใช้งานจริง ซึ่งมันจะยืดหยุ่นกว่าการ fix path ไปเลยนะครับ ว่า Icon เราอยู่ที่ path ไหน ซึ่งถ้าหากเราย้ายไฟล์ไปที่ path อื่น มันก็จะหาไม่เจอ อย่างในกรณีอย่างนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตัว desktop ผมก็ต้องอ้างชื่อ c colon backslash user แล้วก็ตามด้วยชื่อ user ผมนะครับ แล้วก็ desktop อันนี้จะเป็นการ fix ใช่ไหมครับ อ่ะ ผมก็ใส่อย่างนี้ลงไปก็ได้ ทำให้ดูก่อนนะครับ double quote double quote แล้วก็เข้าไปใน double quote ผมก็ก๊อปตรงนี้มาเลยว่าผมอยู่ใน desktop นะ ไฟล์ผม แล้วก็ backslash นอกจาก desktop แล้ว ก็ยังมีโฟลเดอร์ชื่อ Icon อีกอันนึง นี่ตามนี้นะครับ desktop แล้ว backslash icon แล้วถึงจะตามด้วยชื่อไฟล์ ก็คือไฟล์ gudetama dot gif อ่ะผมก็ใส่ลงไปอีกว่า icon backslash gudetama dot gif อย่างนี้ โอเค อันนี้ผมจะ fix path อย่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันไหม กับอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็มาทำทีเดียวเลยก็ได้นะครับ copy enter แล้วก็ paste ลงมา ผมจะไม่ใช้ path ตรงนี้ ลบไป ผมจะ fix path แค่ว่าเป็น Icon แล้วก็ gudetama dot gif ส่วนตัวนี้เนี่ย ผมรู้อยู่แล้วว่าเวลาผมใช้คำสั่งเนี้ย มันจะ return ค่า string กลับมาเป็น c colon user แล้วก็ชื่อ user ผม แล้วก็ตามด้วย path desktop ผมก็ใช้ฟังก์ชันนี้ลงไปเลย แล้วต่อ string ด้วย ampersand อย่างนี้นะครับ มันจะยืดหยุ่นกว่า การ return ค่าของทั้งสองค่านี้จะออกมาเหมือนกัน แต่ลักษณะของบรรทัดที่สองเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะย้าย สอง ไฟล์นี้นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ อย่างสมมติวันดีคืนดี เราอาจจะย้ายจากเดสก์ท็อปไปไว้ที่โฟลเดอร์อื่น ด้วยฟังก์ชัน current project path เนี่ย มันก็จะ return ค่า path ที่เราอยู่ปัจจุบันขึ้นมา แต่ถ้าเราใช้ในลักษณะนี้เนี่ย มันจะหาไม่เจอ เพราะว่ามันจะ fix อยู่ที่นี่ตลอด พอมันมาอ่านโค้ดในนี้ เจอว่าต้องไปหาใน desktop โฟลเดอร์ชื่อ Icon ก็จะหาไม่เจอ ก็จะเกิด error ขึ้นมาได้นะครับ อย่างแรกจะเป็นในลักษณะของ static นะครับ อย่างที่สองจะเป็นในลักษณะของ dynamic ซึ่งมันจะยืดหยุ่นกว่า เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เขียนในแบบบรรทัดที่ สอง แต่โฟลเดอร์จะต้องอยู่กับตัวไฟล์ Access เสมอนะครับ จะอยู่ที่อื่นไม่ได้ เพราะว่าคำสั่ง current project path นี้จะ return ค่า path ของไฟล์ Access เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ return ค่าของโฟลเดอร์ Icon ก็ลักษณะจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำเป็นคอมเมนต์บรรทัดที่ สอง ไว้ก่อน เป็นบรรทัดแรกดูนะครับ save มาดูที่ form เอ็ก เอ็ม แอล เราในคำสั่ง button ตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นี้นะครับ เราก็ต่อท้ายวรรคนะครับ แล้วก็เรียกคำสั่ง get image get ตัวเล็กนะครับ i ตัวใหญ่ตัวเดียว แล้วก็ mage image เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ตามด้วยชื่อฟังก์ชันเมื่อกี้ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับใน วี บี เอ ก็คือ my icon ตัวนี้นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ paste โอเค จากนั้นก็ปิดฟอร์มลงไปนะครับ Database Tools Compact and Repair Database เพื่อทำการ reset โปรแกรมใหม่นะครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่ตัวฟอร์มของเรา เลือก Design View บนฟอร์มเลือกไปที่ Other Ribbon Name ให้เปลี่ยนเป็น Get Image จากนั้นก็ลองเรียกไฟล์ดู ไปที่แท็บของฉันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปไข่ขี้เกียจก็คืออุเดธรรมะขึ้นมา แต่ด้วยฟังก์ชันนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าแม้เราจะเอารูปไอคอนที่มีbackground เป็นโปร่งใสนะครับ แต่หากเราใช้ฟังก์ชันตัว load picture ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันของตัว Microsoft Access เองเนี่ย จะรองรับไฟล์แค่ .bmp jpg แล้วก็ GIF เท่านั้นนะครับ แต่ต่อให้ไฟล์ GIF จะมีลักษณะของ transparent นะครับ ก็คือรูป background จะต้องเป็นลักษณะของโปร่งใสนะครับ ฟังก์ชันนี้จะให้ค่าในส่วนของ background เป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ จะไม่รองรับ background ที่มีความโปร่งใส เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารูปไข่ขี้เกียจของเรา background ก็จะเป็นสีขาว ไม่เป็นโปร่งใสเหมือนพวกนี้นะครับ ที่จะมีลักษณะไม่เห็น background ซึ่งจะเป็นข้อจำกัดหากเราใช้ฟังก์ชัน load picture ตัวนี้ ซึ่งเป็นของ Microsoft เอง เพราะฉะนั้นวิธีทางแก้นะครับ ก็คือจะต้องเขียนฟังก์ชันขึ้นมาใช้งานเองนะครับ แทน load picture ซึ่งจะสามารถ support ทั้งไฟล์ที่มี background เป็นแบบใสได้ เช่น .gif ที่เราใช้อยู่นี่ แล้วก็ พี เอ็น จี อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้จะไว้กล่าวต่อไปใน อี พี ท้ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการแก้เรื่องของการที่ไฟล์ไอคอนเรานะครับจะต้องอยู่ภายนอก เวลาเราใช้ไฟล์รูปภาพไอคอนที่ทำขึ้นมาเอง แต่เราสามารถนำไฟล์รูปภาพนี้เนี่ยรวมเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลไฟล์ Access ในตารางได้นะครับ โดยใช้เป็น โอ แอล อี ก็คือ OLE Object แล้วก็ดึงไฟล์ภาพนั้นขึ้นมาใช้งานเองได้ โดยจะสะดวกกว่าที่จะอ้างอิงไฟล์ไอคอนจากภายนอกเท่านั้นก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาแนะนำใน อี พี ท้ายๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับ อันนั้นจะค่อนข้างจะ advanced ขึ้นมาอีก เพราะว่าต้องเขียนโค้ดเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ สองอย่างที่พูดมา อันนี้เราเอาแบบ basic เข้าใจง่ายๆไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีเรื่องของการทำให้ปุ่มนี้มันใช้คำสั่งได้ด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่ได้กล่าวถึงเลยอันนี้ แค่เรื่องของรูปภาพก็ใช้เวลาทำความเข้าใจพอสมควรแล้ว อ่ะ คราวนี้เรามาดูในลักษณะที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ ว่าอันนี้เป็นการ fix path ใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะคอมเมนต์บรรทัดนี้แล้วก็ uncomment บรรทัดนี้แทนนะครับ ให้เป็น current project path ซึ่งมันก็จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับ save yes แต่มันจะมีความยืดหยุ่นกว่าในกรณีที่ผมย้าย path ทั้งไฟล์ Access เองแล้วก็โฟลเดอร์รูปภาพก็คือ Icon ไปที่อื่นนะครับ มันก็จะแสดงค่านั้นตามมาด้วย ไม่ต้องมาแก้ตรงนี้นะครับ ก็ปิดไป ปิดแล้วเดี๋ยวลอง ดูนะครับว่าใช้งานได้เหมือนกัน โอเค นี่นะครับ รูปก็จะขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลักษณะคร่าวๆนะครับของการดึงภาพรูปไอคอนที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับ จากข้างนอกมาแสดงเป็น Icon บนริบบอนเมนูแทนที่จะใช้แต่รูปของตัวโปรแกรม Office ที่เขามีมาให้เท่านั้นนะครับ เราก็สามารถสร้างเป็น Symbolic ของเราเองได้ ส่วน อี พี หน้าจะมาทำกันว่า ปุ่มที่เราสร้างเนี้ยตอนนี้มันยังใช้งานไม่ได้เลยเห็นไหมครับ แล้วเมื่อเรากดเราจะสามารถสั่งให้มันรันคำสั่งได้อย่างไรนะครับ แล้วพบกัน อี พี หน้านะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ